สวัสดีค่ะก็กลับมาเจอกับเฟิร์นอีกแล้วนะคะ ในเพจ Asia Bookie Live Thailand วันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลกันค่ะ เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะบูกาโยซาก้านะคะและมิเกลอาร์เตต้านะคะ จากอาร์เซนอลได้คว้ารางวัลนักเตะและเทรนเนอร์ยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกประจำเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสาม ไปครองนะคะ ซาก้านะคะโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการยิงไปทั้งหมด สาม ประตูนะคะ และทำไปอีก สอง แอสซิสต์และเป็นส่วนใหญ่ที่ทำให้ทัพปืนใหญ่ชนะรวดทั้ง สี่ เกมที่ลงเตะในพรีเมียร์ลีกเดือนนี้นะคะ และถือว่าเป็นครั้งแรกที่เขาได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนของพรีเมียร์ลีกด้วย และอาร์เตต้านะคะก็ได้พาทีมปืนใหญ่นะคะ ชนะในพรีเมียร์ลีกได้ทั้ง สี่ นัดในเดือนนี้ และแน่นอนว่าครองจ่าฝูงอยู่ในเวลานี้ด้วยนะคะ ด้วยการนำห่างอันดับ สอง อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะไปถึง แปด แต้ม แต่ก็ยังแข่งขันมากกว่า หนึ่ง นัดนะคะ และในขณะเดียวกันก็ยังถือว่าเป็นการได้รับรางวัลนะคะ กุนซือยอดประจำเดือนของพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งที่ สี่ ในฤดูกาลนี้ของเขาด้วยค่ะ และเรามาต่อกันที่ข่าวที่ สอง กันเลยนะคะ ทางฟีฟ่านะคะ เปิดเผยว่าอาร์เจนตินานะคะ ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเพื่อขอรับหน้าที่เจ้าภาพฟุตบอลโลกนะคะ สองพันยี่สิบสาม ชุด ยู ยี่สิบ แทนอินโดนีเซียค่ะฟุตบอลโลก ยู ยี่สิบ กลางปีนี้นะคะ เกิดปัญหาเมื่อทีมชาติอิสราเอลนะคะ ที่ผ่านเข้ารอบมามีเรื่องพิพาททางการเมืองและศาสนากับปาเลสไตน์นะคะ ที่มีอินโดนีเซียเป็นรัฐอิสลามเช่นเดียวกัน และประเทศเจ้าภาพนะคะ ประเทศยืนอยู่เคียงข้าง อีกทั้งยังมีชาวอินโดนีเซียขู่ไม่ต้อนรับนักเตะเข้าเมืองค่ะ นั่นทำให้การที่จะมีอิสราเอลนะคะ เดินทางไปแข่งขันในอินโดนีเซียเนี่ยอาจจุดชนวนเหตุนะคะ และสร้างความไม่ปลอดภัยให้กับนักเตะและเหล่าแฟนบอลและล่าสุดนะคะ หลังการประชุมกันระหว่างจานีอินฟานติโนนะคะ ประธานฟีฟ่าและเอริกโทฮีนะคะ ประธานสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียเนี่ย ให้มีการถอดอินโดนีเซียนะคะ ออกจากการเป็นเจ้าภาพในปีนี้ค่ะ แล้วเรามาต่อกันที่ข่าวที่ สาม กันเลยนะคะ เชลซีนะคะ ตั้งค่าหัวเมสันเมาส์นะคะ ไว้ที่ราวๆประมาณ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์นะคะ หลังนักเตะได้รับความสนใจทั้งจากลิเวอร์พูลและบาเยิร์นมิวนิกค่ะ เมสันเมาส์นะคะ ได้เซ็นสัญญาฉบับล่าสุดกับเชลซีในปี สองพันสิบเก้า ซึ่งตัวเขาเนี่ยได้รับค่าเหนื่อยไม่เกิน หนึ่งแสน ปอนด์นะคะ ต่อสัปดาห์ ทำให้เขาเป็นหนึ่งในนักเตะทีมชาติอังกฤษนะคะ ที่ได้รับค่าเหนื่อยต่ำที่สุดอีกทั้งสัญญาฉบับปัจจุบันจะหมดลงในซัมเมอร์หน้านะคะ โดยมีการเจรจาครั้งใหม่ยังไม่ได้ข้อสรุปง่ายๆ และถึงแม้ว่าจะได้รับความสนใจจากหลายทีมนะคะ เมาส์ต้องการที่จะอยู่กับทีมต่อไป แต่ต้องการเงื่อนไขต่อสัญญาใหม่ที่เหมาะสม รวมถึงมีรายงานว่าโทมัสทูเคิลนะคะ ต้องการได้ตัวหวนกลับไปร่วมงานกันที่บาเยิร์นค่ะ และเรามาต่อกันที่ข่าวที่ สี่ กันเลยนะคะ ลาฟายูสเตสนะคะ รองประธานสโมสรบาร์เซโลนานะคะ ยืนยันว่าเขามีการติดต่อกับทางฝั่งของริโอเนลเมสซี่นะคะ เพื่อเจรจาให้นักเตะเนี่ยกลับมาค้าแข้งในสเปนอีกครั้งหนึ่งค่ะ เมสซี่นะคะ ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงปลายของชีวิตค้าแข้งนะคะ และเขาเนี่ยกำลังจะหมดสัญญากับปารีสนะคะ ต้นสังกัดปัจจุบันในช่วงฤดูร้อนนี้ค่ะ แต่ยังไม่มีทีท่าว่าจะต่อสัญญาออกไปนะคะทำให้มีการคาดการณ์ว่าเขาอาจจะเป็นฟรีเอเย่นต์นะคะ และย้ายทีมโดยไม่มีค่าตัว จากสถานการณ์นี้นะคะ ก็ทำให้หลายสโมสรที่อยากจะได้ตัวเขาเนี่ยไปร่วมทีม ทั้งทางเมเจอร์ลีกของทางสหรัฐอเมริกานะคะ และทีมตะวันออกกลางรวมถึงยักษ์ใหญ่แห่งกาตาลันนะคะ ที่อยากจะให้เขาเนี่ยกลับไปค้าแข้งที่นั่นนะคะยูสเตสนะคะก็ออกมาแถลงข่าวว่าผมเนี่ยยังเสียใจอยู่เลยที่เขาเล่นต่อที่นี่ไม่ได้นะคะ แน่นอนว่าผมอยากให้เขากลับมา เพราะสิ่งที่ตัวเขาเป็นตัวแทนทางด้านกีฬาสังคมและเศรษฐกิจค่ะ ยังไงเราก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าสุดท้ายแล้วเมสซี่จะไปต่อกับปารีสแซงต์แชร์กแมงหรือว่าจะไปอยู่ที่ทีมไหนจะไปอยู่ในสีเสื้อของอะไรก็ต้องรอติดตามกันค่ะ และมาที่ข่าวสุดท้ายกันเลยนะคะพรีเมียร์ลีกนะคะ เปิดเผยค่าใช้จ่ายทางด้านเอเย่นต์ของแต่ละสโมสรนะคะ นับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง จนถึงปัจจุบันค่ะ โดยแมนซิตี้นะคะ เป็นทีมที่จ่ายทางด้านนี้มากที่สุด ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์ ส่วนเชลซีนะคะ เป็นอันดับที่สองอยู่ที่ราวๆประมาณ สี่สิบสาม ล้านปอนด์ค่ะ ลิเวอร์พูลของเยอร์เกนคล็อปนะคะ ตามมาเป็นอันดับที่สามใน สามสิบสาม ล้านปอนด์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ ยี่สิบสี่ ล้านปอนด์ ขณะที่อาร์เซนอลและท็อตแนมฮอตสเปอร์นะคะ จ่ายใกล้เคียงกันอยู่ที่ราวๆประมาณ สิบหก ล้านปอนด์ค่ะ และสำหรับใครนะคะที่อยากจะรู้ค่าใช้จ่ายทางด้านเอเย่นต์นะคะของแต่ละสโมสรนะคะนับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง จนถึงปัจจุบันนะคะ ก็สามารถไปดูกันได้ค่ะ และใครนะคะที่อยากจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลแบบนี้ก็สามารถกดไลค์และก็กดติดตามเพจ Asia Bookie Live Thailand เอาไว้ได้เลยนะคะ วันนี้เฟิร์นไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย